สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมาดูการ สร้างช่อง YouTube นะทุกคน แต่ว่าเราจะสร้างจากช่องที่มันมีอยู่แล้วอ่ะ ก็คือเรามาดูนะว่ามันทำยังไง ทำได้ไหมอะไรแบบนี้ ก็คือมันมีช่องนี้อยู่แล้ว แล้วเราก็ มาตรงนี้นะทุกคน สลับบัญชี แล้วก็คือดูช่องทั้งหมดนะทุกคน แล้วมันก็จะมาที่หน้านี้ มันจะเป็นหน้าตั้งค่าใช่ไหมทุกคน แล้วมันก็คือ มันจะเลือกคำว่าบัญชี แล้วก็คือช่องของคุณ ตรงนี้คือช่องของคุณใช่ไหม อันนี้คือช่องสองช่องที่เราเคยสร้างไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหม แล้วก็คือ เราจะสร้างช่องใหม่นะทุกคน ก็คือเรากดตรงนี้เลย สร้างช่อง ก็คือเราสร้างช่องเพิ่มเข้าไปในบัญชี ของ Gmail เดิมของเราใช่ไหมเรา อันนี้มันมีอยู่แล้ว2ช่อง ก็คือเพิ่มมาอีกช่องหนึ่ง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ ก็คือคลิกเข้ามาตามขั้นตอนที่เราบอกใช่ไหม แล้วก็มาหน้านี้ก็คือเพิ่มตรงนี้ก็คือชื่อช่องนะทุกคน เราใช้ชื่ออะไรก็ได้นะทุกคนแบบ ตามสไตล์และสไตล์ของเราว่าเราต้องการแบบไหนใช่ไหม เราต้องการจะสร้างช่องอะไรใช่ไหมทุกคน ก็คือ เรามาลองดูนะว่าเราจะใช้ชื่ออะไรดี รูปแมว น้องแมว น้องเหมียวละกัน น้องเหมียวเหมียว แล้วก็ติ๊กตรงนี้นะทุกคน แล้วก็คือ ฉันเข้าใจว่าจะสร้างบัญชี Google ใหม่ แล้วก็ตั้งค่าเฉพาะบัญชีก็คือประวัติการค้นหาอะไรแบบนี้ ก็คือเราต้องติ๊กนะทุกคน แล้วเราก็กดสร้างได้เลย เสียงมันเป็นยังไงทุกคน คอมเมนต์กันด้วยทุกคน เพราะว่าเราใช้ไมค์แบบหูฟังอ่ะ เราไม่ได้ซื้อไมค์เพราะว่า เราใช้หูฟังไปก่อนนะทุกคน แล้วมันขึ้นแบบนี้ว่าไม่มีช่องนี้หมายถึงอะไรอ่ะ น้องเหมียวเหมียวอ๋อ นี่ไงได้แล้ว มันขึ้นมาแล้วนะทุกคน ตอนแรกเราตกใจมากเลยอุ้ยมันไม่ได้ เดี๋ยวลองไปตรงนี้นะว่าสลับช่อง นี่ไง ก็คือเราตอนแรกมีสองใช่ไหม ก็คืออันนี้ก็เพิ่มอีกหนึ่งแหละ เป็นสามเออ ง่ายเนาะ แล้วเราก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปก็คือลงไปในช่องที่เราใช้อยู่นั้น ตอนนี้215คน ทุกคนช่วยติดตามนะทุกคนกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ แบบบางทีเราก็ทำหลายๆแบบหลายๆอย่างนะ แบบว่ายังจับทางไม่ค่อยได้ว่า YouTube เราจะทำอะไรดี แต่ว่าก็คือพยายามทำพัฒนาคลิป พยายามตัดต่อแบบให้มันดูแบบเข้าใจง่าย หรือว่าแบบให้มันดูน่ามอง น่าดูแบบคนชอบแบบไหน หรือว่าอะไรยังไงก็คือติชม คอมเมนต์ได้เลยนะทุกคน ว่าตอนนี้ก็คือเราก็กำลังพัฒนาก็คือแบบพยายามทำให้มันน่าดูอะไรเงี้ย เพราะว่าบางทีเราก็ห่างหายจากการตัดต่อไปนานหลายปีแล้วอะไรอย่างงี้ ก็คือมาแบบเหมือนต้องเริ่มใหม่ เหมือนต้องแบบ ต้องแต่ว่าถึงเรามีพื้นฐานเดิมอยู่บ้างใช่ไหมแบบมองเข้าใจแต่ว่าเหมือนหัวเราจะแบบล้าสมัยไปแล้ว เราก็ต้องแบบยอมรับอะไรใหม่ๆเพื่อเข้ามาใช่ไหมตอนนี้ก็คือแบบเราพยายามพัฒนาก็คือหวังให้ช่องของเรามีผู้ติดตามเยอะๆ ก็คือเราก็กำลังพัฒนาก็คือทีมงานตอนนี้ก็คือมีหนึ่งคนนะก็คือเรา <laughs> ตัดต่ออัดวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ วาดรูปหรือว่าอะไรก็คือมีหนึ่งคนนะทุกคนก็คือเราคนเดียว ก็เลยอยากแบบให้ทุกคนช่วยกันติดตามช่วยกันรับชมนะทุกคน โอเค วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะ